จะเป็นเพชฌฆาต บั่นคอลูกมังลาย
ฟังนะพี่ ฉันโอนวอนพี่ จนน้ำตาของฉันแทบจะเป็นสายเลือด แต่พี่ก็ไม่ใจอ่อน ไม่เป็นไรหรอกพี่ ถ้าหากว่าพี่ไม่ให้โอกาสลูกไม่ให้โอกาสเมีย ในเมื่อลูกตาย แล้วแม่มันจะอยู่ได้ยังไง อีเปลวสีคนเนี้ย จะไปตายกับลูก กับ พ่อ ไป
ไม่ เปลวสี กลับมา
ไป
โอ๊ย
ลุงแข็งใจไว้นะ ไปลุง
ไหว
ลุงแข็งใจไว้ ลุงแข็งใจไว้นะ
ลุงไปไม่ไหว
เราต้องหนีไปให้ได้
พวกเองหนีไปลุงไปไม่ไหวแล้ว
เราต้องหนีไปให้ได้
ไปเถอะลูกไป
เองหนีไป
ดวงจันทร์ด้วยกันนะดวงจันทร์
ลูกจัน
ดวงจันทร์
ลูกจันแม่
จัน
จันทร์
ลูกแม่เป็นไงบ้างเป็นไรเปล่าลูก
ดวงจันทร์
เองหนีไปก่อน
ไป
พ่อไปไม่ไหวแล้วลูก
ไปเถอะหนีไปเถอะดวงจันทร์
แม่เป็นอะไรไปพ่อจ๊ะ
เราหนีกันเถอะ
ใครทำอะไรแม่บ้าง
หนีเถอะ เร็ว
มันปีมันเคียนแม่ใช่ไหม
เร็วเดี๋ยวพวกมันมา
ไปถูกได้ไปเถอะลูก
ดวงจันทร์
ลูกลูกหนีไปก่อนนะลูกนะอย่าห่วงแม่เลยไปเถอะลูกไป
ไปเว้ย ไป
ค่ะรีบหนีกันไปเถอะนะ
พ่อ ทุกคน
มันตามมาหรือยัง
ตอนนี้จะหยุดพักกันไม่ได้แล้ว
พ่อเป็นอะไรเหรอ
ตอนนี้พวกพม่ามันไล่ตามฆ่าพวกเราพวกเราต้องหนีไปแล้วทุกคนอยู่กันไม่ได้แล้วที่นี่
มีอะไรก็เกิด ไปเลย
ไปแม่มึง
ไปเถอะไปช่วยกันพยุงเอาไว้
ไป ไปไป ไป
แล้วไปเถอะ
ไป
หยุดหยุดก่อน
ดวงจันทร์อยู่ทำไม
จัน
ดวงจันทร์
ลืมสร้อยเหรอลืมอะไรหรือเปล่า
หยุดทำไม
ไปลูก
ทุกคนต้องตายนะเราต้องหนีสิ
หนีผีเรือน ก็เหมือนทิ้งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
มีเหตุผล
ต้องไปปลูกเรือนใหม่
จริง
ไปหาที่ทำกินใหม่
ถูกต้องแล้ว
ถ้าหากแม้นว่ามีข้าศึกลุกลานมาอีก
อืม
เราก็ต้องหนีอีก
เออใช่
จะอยู่ให้ตายเหรอลูก
ถูกต้อง
เราต้องหนีอย่างนี้สักกี่ครั้งกี่หน
เดี๋ยวก่อน
ไม่หนี หนีทำไม
สิ่งที่ดวงจันทร์พูด มันก็จริงอยู่ ถ้าวันนี้เราต้องหนี ทุกวันเราก็ต้องหนีมัน
พี่ขาม
เพราะฉะนั้นแล้ว
พี่ขาม พี่พูดถูกที่สุดแล้ว
อืม
ทุกคนหัดมีสมองน่ะก็คิดกันซะบ้างสิ
เออ ใช่
ข้าศึกมีสองมือ
นี่
เราก็มีสองมือ เขาก็คน เราก็คน ความขี้ขลาดตื่นกลัวช่วยอะไรได้บ้าง เราเป็นคนไทยต้องไม่ขี้ขลาด แผ่นดินนี้คือแผ่นดินไทย ถ้ามีข้าศึกลุกลาน แล้วเราไม่สู้คิดแต่จะหนีไทยจะสูญชาติไปไหนที่สุด
เป็นการพวกเราทุกคนต้องสู้ด้วยกัน
ต้องสู้
สู้
ไทยสู้
สู้ สู้
หาอาวุธ
เลือดสุพรรณสู้
ไป มีอะไรหลงเหลือบ้างอาวุธ
มีอาวุธที่ไหนบ้างเอามา
เร็ว
นี่ไอ้นี่ฉันหยิบมาแล้วมัน
เร็ว
ไม่ไปหยิบมาไหวจะเลย
ไปสู้กัน
ติดมือติดมือมา
ไหวไหมพ่อ
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะไหม
เราจะต้องไม่กลัวนะ
ไหวไหมไร
ไหวไหว
แต่งตัวให้ดีแม่มึง
ใครถึงหน้าที่ จะประทะ
ไป
ไอ้พวก กักขะ แดนคน ขอเชิญหมู่บ้านร้านตำบล เกียรติวีรชน
สู้กันนะลูก
หญิง ชาย ถ้าไม่สู้ ก็อย่าคิดหนี อย่าหลบ อย่าลี หนีพ้น เขาก็คน เราก็คน จะไม่ยอมจำนน ให้เป็นใหญ่
อดีตตำนานโบราณคงรู้ ชาวไทยยอมสู้เพื่อชาติ ไอ้พวกใจหมามันบ้าชะมัด
ระวังตัวนะลูก
ยอมสู้ เลือดสาดปลาใส เตรียมตัวให้พร้อม
พวกเราต้องสู้
ตายก็ไม่กลัววันนี้เราต้อง
เตรียมตัวให้พร้อมนะลูก
อยู่ยังราชสีห์เพื่อสุพรรณบุรี
สู้สู้ถึงที่สุด
บ้านเรา
ไหวนะแม่มึง
พวกเราทุกคน
ไหวสิ
อย่าทนกับพวกเขาแม้นชีพจะเป็นเท่าสุดท้ายจะขอสละชีพนี้ เพื่อพี่และน้องให้อยู่คู่ควานทองของไทย เลือดสุพรรณสู้
สู้สู้
มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ยเลือดสุพรรณเข้าประจันอย่าได้หวั่นเลย
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เลือดสุพรรณเชี่ยวชาญในการศึก อึกกระทึก เจอศัตรูสู้ไม่หนี ไม่หวั่นเกรงเลือดละเลงทอละนี จะไม่มีหนีหน้ายามท้าลบ
มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ยเลือดสุพรรณเข้าประจันอย่าได้หวั่นเลย เลือดสุพรรณเดียวกันต้องกล้าแก่ง ต้องเข้มแข็งต่อสู้
เยี่ยมมาก
ไม่หลีกลี แม้นตัวตายจะถวายยอมชีวี ขอยอมพลีชีพนี้จนมาลาย มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ยเลือดสุพรรณเข้าประจันอย่าได้หวั่นเลย
เขาไปคนเดียว
มาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณเอ้ยเลือดสุพรรณเข้าประจันอย่าได้หวั่นเลย
กูจำได้ละ มึงคืออีดวงจันทร์ใช่ไหม
เจอกันก็ถึงกับพูดมึงกูเชียวเหรอ บ้านข้าไม่เคยพูดคำหยาบแบบนี้ ใช่ ข้าชื่อว่าดวงจันทร์
ก็เพราะว่ามึงไม่มีอะไรที่น่าจดจำ พวกมึงมันได้แค่เฉลยเท่านั้นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะ กูขอพูดไว้หน้าที่นี้เลย กูขอพี่มังลายคืน มึงจะให้หรือไม่ให้
ฉันไม่มีสิทธิ์ ที่จะยกมังราย ให้กับเธอ
เพราะอะไร
ขอพูดเพราะๆกันแล้วกันนะไอ้คำว่าเองว่าข้าเนี่ย คงไม่สามารถระคายหูคนอย่างเธอได้หรอก เพราะคนอย่างเธอก็ยังขึ้นมึงขึ้นกูอยู่วันยังค่ำถ้าจะขอมังรายก็ไปถามตัวมังรายเองแล้วกันว่าเขาจะเลือกเธอหรือเปล่า
งั้นมึงกับกูเจอกัน
อ้อ
อีพวกสะทุล สกุลทาส อย่าคิดบังอาจเอื้อนอาย ก็แค่ รากเงา เราเฉลย ควรอยู่ นิ่งเฉยต่ำช้า
ฟังคำเสียดสี สตรีสูงส่ง คิดว่า เป็นหงเที่ยวเหิน ก็แค่ตังดาวที่ก้าวเท้าเดิน อย่ามาพยานยายัน
แม่หญิง กากช่างปากกล้า
อะไรจ๊ะ นางพม่าปากมัม
เดี๋ยวกู จะฟัน มึงให้หมดฟอร์ม
ไทยก็ไม่ยอมขอยัน
ต้องหมดความหมายตายเหมือนหมา
คงเป็นพวกพม่าลามัน
มึงเข้ามา มึงปากดีนักใช่ไหมดวงจันทร์ พม่าอย่างกู ต้องชนะ พวกคนไทยอย่างมึงจำไว้
กูก็เป็นทาสมึงมานานแล้วเหมือนกันวันนี้แหละ เลือดสุพรรณอย่างกูจะกู้ชาติขึ้น
เข้ามา มึงแน่นักใช่ไหม มึงเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เฮ้ย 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 เฮ้ยตาย
ตายซะอีพม่าปากบอม
โอ้ ไม่น่าเลย
ข้าขอโทษเจ้าด้วยมังลาย
น่าสงสารพระมังลายเนาะ
มอง อ่องวิน ข้าสิ้น หวัง หมดแล้ว หนทาง วิถี ห่วงรักตามกระแส แม่ เปลวสี หัวใจแม่ มี รักมัน สองมือถูกมัด ด้วยราชมัน ใกล้ถูกประหาร บันห่วง ความรัก ไม่ตอบยอมมอบตัว รู้สึกดีชั่ว ตัวฉัน
มาตายไกลถิ่น องวินขอโทษ ผู้นำกำหนด บทนี้ รู้เพื่อน มีด่าน ด้าน ความดีแต่ลงทิศ ผิดที่ รากฐาน แต่เชื่อเถอะ สุพรรณไทย เขาคงใจไม่ถอย เพียงเห็น แค่รอยเลือดล้น เจ้าคือที่พักพิง ยังทิ้งเหตุผล ไว้ให้ ทุกคน กล่าวขาน สุพรรณบุรี นี้จารึก มังราย ผนึก ตำนาน ข้าขอโทษด้วย
เอาเถอะ อองวินสหายข้า ข้าไม่ถือโทษโกรธสหายดอก เราคือทหาร ในเมื่อเป็นหน้าที่ เราต้องทำ
โธ่แล้วใครสั่งไม่ว่า ท่านมังสุรนาถเป็นพ่อสั่งเองด้วย ไม่มีทางแก้อื่นเลยหรือไงไม่รู้ ไม่ฆ่าไม่ได้เหรอ โอ้
ขอโทษด้วย เพื่อนรัก มังราย
อ้าว อ้าว
เปลวสี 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 บัดนี้นาที เพชฌฆาตบางรายได้จบสิ้น องเชเว ลาบู นำศพมังรายไปฝัง พร้อมด้วยเมียของข้าพเจ้าเปลวสี
ไป
ไปเถิด เจ้าได้ทำสมเกียรติแล้วมังรายลูก
โอ้ มังลาย
อภัยพี่ด้วยเถิดเปลวสี พี่ไม่กล้าจะขัดคำสั่ง ฐานะพี่เป็นนายกองทัพ
นี่
ข้าฝากเจ้าเป็นธุรการด้วย ลาบู
โอ้
เจ้าทำสิ่งที่เจ้าทำถูกแล้วองวิน ไม่งั้นชนทุกชาติ คนในพื้นแผ่นดินปุระวดี จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
แม่นาง
ตนิลา เป็นหิง ตนิลา เกิดขึ้นอะไรกับเจ้าตนิลา ทุกคน ตาม นี่อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยระวังกันเลย
ขุนวังมังสุรนาถ เคยนำกองทัพปราบศึกทั่วทุกสารทิศ มิเคยผิดพลาด มีแต่ความชนะกลับสู่พื้นแผ่นดิน แต่การครั้งนี้ ข้าหดหู่ใจ เหมือนฝ่ายแผ่นดินนี้พม่า ได้รับความพ่ายแพ้ เจ้าดูพวกเลือดสุพรรณสิ เลือดเข้มข้น กล้าหาญ รักสามัคคีด้วยกัน แม้แต่ถ้าสู้ไม่ได้ ก็พลีกายพลีชีวิต ลุกขึ้นสู้กัน แม้จะตายไม่เสียดายชีวิต ของชาวเรือสุพรรณ ข้าขอ ให้นำศพดวงจันทร์ ไปฝังใกล้ๆกับมังราย
ขอรับ
ให้ทุกคนจงเอาเป็นเยี่ยงอย่าง วีรชนยกย่องให้เลือดสุพรรณ ให้ทั้งสอง ไปครองรักกัน สู่ภพ บนสวงสวรรค์ด้วยเถิด
โอ้ดวงจันทร์น้องเจ้า พี่นี่นึกอยากเป็นดาว คู่สาวอยู่บนฟากฟ้า
คำพี่ที่เอ่ยออกมา กลัวต้องเสียน้ำตา อุราต้องทุกข์กล้ำกลืน
ขอน้องจง รับรัก อย่าพึ่งคิดมากเลยนะ สามชื่น
น้องนั้นกลัวเป็นอื่น
ไม่ ต้องกลัวเป็นอื่นรักจะยังยืนตลอดไป
ขอให้ทุกคน จงเอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยเถิด